มาจ้า มาอีกแล้วจ้า พี่เอ๋มาอีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็นั่งรอทางลูกชายก้อนแก้วก้อนคำกลับมาจาก กทม. โอ้ย ปล่อยแม่ทิ้งตั้งครึ่งเดือนก็คิดฮอดกันหลาย เอากอด กอดกันสิได้มีแฮง ถามข่าว ถามคราวกัน เข้าไปยังไง ทำไมไม่โทร จะได้ออกไปรับ ไม่เอา มันเกรงใจ ว่าซั่น เพิ่นว่า เพิ่นเกรงใจ เพิ่นนั่งวินมอไซค์มา เด้อเดิงเด้อเดิงมา ฮ้อนก็ฮ้อน ก็เลย เดี๋ยวค่อยคุยกันลูก ไปอาบน้ำอาบท่าก่อน ลูกชายไปอาบน้ำอาบท่า ทีนี้แม่ก็เข้าครัว ทีนี้จัดเมนู มื้อนี้สิเฮ็ดแกงส้ม สิเฮ็ดแกงส้ม แล้วก็สิทอดปลา เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แล้วก็สิ จักสิเฮ็ดเมนูอิหยังล่ะ มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็สิแกงง่ายๆ ใส่ปลากระป๋อง ใส่ไอ้ของที่มีในครัวเฮานี่ล่ะ เฮาบ่มีปลาอันอื่น เฮามีแต่ปลากระป๋องเนาะ ใส่ปลากระป๋องไปสองป๋อง แล้วก็ใส่กะปิหน่อยหนึ่ง ใส่หอมแดง ใส่ชูรส ใส่น้ำปลา ใส่บักขามเปียก นี่ล่ะ แกงส้มบ้านๆ เฮานี่ล่ะจ้ะ แล้วก็มีสายบัว ใส่สายบัว แล้วก็ใส่ผักบุ้ง ให้เดือดออกๆ ไป ให้มันพอสุกแล้วเฮาก็ปิดแก๊ส แล้วก็เครื่องเฮ็ดลาบ พี่เอเตรียมเครื่องเฮ็ดลาบให้แล้วเด้อ เดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดลาบกัน เอาหมูไปรวน รวนกับไอ้มันหมูเด้อ รวนกับไอ้หนังหมู มันหมูก็ได้ แล้วที่กะช่วงรวนนั่นกะพี่เอก็สิใส่ชูรส ใส่รสดีไปนำแหน่แล้ว ใส่เกลือ เอา เฮาก็มาคลุกกันทีนี้ สาดบักพริกลงไปให้มันสะใจจุใจไปเลย สาดบักพริกลงไป ใส่น้ำปลา ใส่นั่นใส่นี่ มันแซ่บมันนัว แล้วก็ใส่เครื่องที่หั่นที่เตรียมไว้ทีนี้ คลุกๆๆๆ ให้แล้วเรียบร้อยทีนี้ เฮ็ดไปก็ซิมไป ขาดเหลืออันใดก็เติมไป ผู้ลูกชายก้อนแก้วก้อนคำก็เก็บเสื้อผ้าเพิ่นที่มาจากกรุงเทพฯ นั่นซักเรียบร้อย แม่ให้ซิมแหน่ แซ่บบ่ อร่อยแล้วแม่ ว่าซั่น โอ้ย แค่นี้ก็มีแฮงแล้วล่ะลูกคำเอ้ย ว่า เฮ็ดกับข้าวแล้วเรียบร้อย ไปหาหม้อข้าวทีนี้ โอ้ย ข้าวบ่ทันได้หุง ใจเย็นๆ รอกันเด้อ แม่เสียบหม้อข้าวก่อน อย่าฟ้าวหิวเด้อ ก็ได้บอกเพิ่นจั่งซี้นะ ครับ ครับ ก็ใจเย็นๆ สิรอหม้อข้าวเด้ หม้อข้าวสุกแล้วก็มากินกันทีนี้ หุงแป๊บเดียว เสียบแป๊บเดียวเท่านั้นล่ะ มากินกันทีนี้ เอิ้นป๋าเพิ่นลงมากิน เพิ่นก็ว่า เอา กินเลย กินเลยเมีย ผมไม่กินหรอก ผมจะกินตอนไปทำงาน ว่าซั่น เพิ่นเข้างาน 5 ทุ่มเนาะ มื้อนี้เพิ่นเข้ากะดึก ที่ไหนได้เนาะ เพิ่นอดบ่ได้ติทีนี้ ใดๆ ก็ได้ตื่นแล้ว ว่าซั่นว่า ได้กินกับข้าวลอยขึ้นไป ว่าซั่นว่า เพิ่นก็ย่างลงมา มากินข้าวนำเด้ทีนี้ มาก็สิมานั่งงงๆ อยู่พักหนึ่งนั่นล่ะ เพิ่นฮอดแต่ตื่นเนาะ เข้างาน 5 ทุ่ม เลิก 7 โมงเช้า ก็สินั่งงงแหน่ งัวเงียแหน่นั่นล่ะเพิ่น ไอ้ลูกชายคนใหญ่ ลูกชายคนใหญ่ <laughs> ลูกชายคนใหญ่ ผู้โตน้อยๆ ลูกชายคนใหญ่ ก็เลยบอก เอา กิน กิน ฟ้าวกิน สิได้แยกย้ายกัน อากาศมันยังร้อน ก็บอกเพิ่นจั่งซี้เนาะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ว่าซั่นว่า เอา แป๊บก็แป๊บ กินไปก็คุยกันไป ถามสารทุกข์สุขดิบกันไป แนวบ่ได้อยู่นำกันครึ่งเดือนเนาะ ก็ถามเพิ่นสอเพิ่นนี่ล่ะ <laughs> อยากฮู้อยากเห็นเนาะว่าไปเที่ยวไสมาแหน่ เพิ่นพาไปกินหยังมาแหน่ อยู่จั่งใด นอนจั่งใด กินจั่งใด แถวพุ้นกับข้าวแซ่บคือจั่งแม่เฮ็ดบ่ จั่งซี้นะ <laughs> ลูกชายก็ว่า เอาใจแม่เป็นเป็นเด้ ไม่อร่อยเท่าแม่ทำ ว่าซั่น โอ้ย หัวใจข้อยละพองโต โอ้ย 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 จะแม่นเว้า แม่เมื่อยๆ ร้อนๆ แม่เซาร้อนเลยลูกหลาเอ้ย ลูกหลา ก้อนแก้วก้อนคำของแม่ พู้นเด้เพิ่น โอ้ย เพิ่นมีความสุขหลาย มื้อนี้ลูกชายเพิ่นกลับมาหา เอา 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 กินเยอะๆ ลูก กินเยอะๆ กินเยอะๆ กับข้าวแม่อุตส่าห์ตั้งใจทำให้กิน ว่าซั่น เพิ่นว่า ครับ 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 ว่าซั่น เพิ่นปกติเพิ่นก็กินหลายอยู่นั่นล่ะหวา เพิ่นก็สิกินไปคุยไปเว้าให้ฟัง ว่าเพิ่นไปหม่องนั่นหม่องนี้มาอิหยังซี้ ก็คล้ายๆ เป็นคือประสบการณ์ชีวิตใหม่เพิ่นนั่นล่ะจ้า เพราะว่าปกติเพิ่นก็บ่เคยไปไสมาไสเนาะ ไปแต่วิทยาลัยแล้วก็เข้าบ้าน ตื่นเช้าก็ไปวิทยาลัย กลับมาก็อาบน้ำนอนจั่งซี้ สิวนเวียนชีวิตเพิ่นบ่เคยเดินทางไปไสมาไสผู้เดียวจักเทื่อ ครั้งนี้ทดสอบประสบการณ์ชีวิต เพิ่นก็เลยนั่งรถเข้าไปหาญาติพี่น้องพ่อเพิ่น แล้วก็ไปหาพ่อเพิ่นนั่นล่ะจ้า ก็ไปอยู่นำกันเป็นครึ่งเดือน เพิ่นก็ดีอกดีใจเพิ่นนั่นละ เพิ่นก็ดีอกดีใจเพิ่นนั่นละว่า เพิ่นนั่งรถไปเป็นเองแล้ว ไปหม่องนั่นหม่องนี้เป็น ไปเป็นแล้วจั่งซี้นะ ก็แม่ก็แอบเป็นห่วงนั่นล่ะจ้า แต่ก็ต้องปล่อยเขาล่ะเนาะ เขาก็ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว <laughs> ทำเป็นบอกเจ้าของไปซะละ อันที่จริงเวลาลูกบ่อยู่นี่เหงาหงอย ปานไก่เป็นห่าพู้นล่ะพี่เอ๋ <laughs> เด้ เพิ่นเว้าให้แม่ฟัง เพิ่นบอกว่าเพิ่นไปนั่งรถไฟอยู่ในกรุงเทพฯ นั่งขึ้นจั่งซั้นขึ้นจั่งซี้ เล่าให้แม่ฟังพู้นเด้เพิ่น แม่ก็ว่า โอ้ย คือได้ไปขึ้นเป็นน้อ แม่เกิดมาครึ่งคนแล้ว แม่ก็ยังบ่ทันได้เคยไปนั่งรถไฟกับเขาจักเทื่ออยู่ ก็เลยเว้าจั่งซี้ <laughs> เว้าไปก็หัวกันไป ก็เล่านั่นเล่านี่ เพิ่นก็ โอ้ย คือจั่งเพิ่นมีความสุขหลาย เอา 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 ก็กินไปก็คุยกันไปล่ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ ชีวิตครอบครัวก็อยู่แบบนี้ล่ะ เอา กินผักแหน่ เอาผักแจกจ่ายเขาทีนี้ คุมให้เขากินผักกันเด้ทีนี้ บ่กินก็บ่ได้เด้ แม่เอาให้ก็ต้องกิน เพิ่นก็ย้านแม่น้อยใจ เพิ่นก็สิกินแหน่ล่ะหวา <laughs> เอา กิน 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 ป๋าเอ้ย ป๋า กินผักแหน่ ก็เลยบอกเพิ่นจั่งซี้ล่ะ ป๋านั่นก็บ่ค่อยมักดอก แต่ก็คุมเอา คุมให้กินเอา เพิ่นก็ว่า ไม่ต้องเอามาเยอะ ว่าซั่น ผักหั้นนะ เพิ่นมักหมูๆ เหมือๆ เนาะ อ้าว ถอยทัพไปแล้วหนึ่ง ถอยทัพไปแล้วหนึ่งว่าอิ่ม ว่าซั่นว่า โอ้ย ทำไมรีบอิ่มแท้ ไหนบอกกับข้าวแม่ไม่อร่อย ม่อนอิ่มแล้วแม่ ว่าซั่น เอาอิ่มก็อิ่มว่า แม่ก็กินไปซั่นตั่ว ทีนี้ อย่าฟ้าวไปไสเด้อ นั่งคุยกับแม่ก่อน บ่ทันหายคิด บ่ทันได้เซาคิดฮอดเลย จั่งซี้นะ <laughs> อ้าว เพิ่นก็นั่งคุย ทีนี้ก็เล่าแป๊บๆๆๆๆ เพิ่นทีนี้ไปพ้อไปอันนั้นอันนี้มาจั่งซี้นะ แม่ก็เหมือนประสบการณ์ชีวิตแม่คือกันนั่นล่ะ แม่ก็บ่เคยปล่อยเขาออกบ้าน บ่เคยปล่อยเขาไปไสมาไส เห็นเขาไปได้ไปเอาตัวรอดจั่งซี้ก็ดีใจนำเขานั่นล่ะนะ เพราะว่าก็แอบเป็นห่วงเขาอยู่นั่นล่ะจ้า ถอยทัพอีกแล้วคนหนึ่ง ปลาก็เริ่มอิ่มแล้ว แต่แม่นั่นก็คุยแวบๆๆๆๆ อยู่นั่นแหละเพิ่น แต่ก็อิ่มคือกัน อิ่ม เอาอีกคำหนึ่ง คำสุดท้าย ไป ไปลูกไป เก็บ เก็บ พอละ อิ่ม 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 ว่าซั่น เพิ่นก็เก็บไวๆๆๆๆ ให้แม่คือเก่าล่ะจ้า หน้าที่เพิ่นซอยกันเก็บ ซอยกันเก็บ เก็บไปเพิ่นก็ไปเมี้ยนไปล้างคือเก่า หน้าที่เพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดของเพิ่นจั่งซี้ประจำ ล้างจานแล้วเพิ่นก็นึกขึ้นได้ว่าซักผ้าไว้ เพิ่นก็มาสะบัดแวบๆๆๆๆ เอาผ้าเอาแพรไปตากข้างนอกให้เรียบร้อย ตากแล้วแล้วเรียบร้อยแล้วก็อาบน้ำแยกย้าย แม่ก็สิขึ้นบ้านนอนแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อจ้า ทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า บ๊ายบาย